สวัสดีจ้า สาวภูปอ สวัสดีทุกท่านจ้า มื้อนี้เด้อจ้าพี่น้อง สาวภูปอก็ได้มีโอกาสเด้อจ้า ไปได้ลอตเตอรี่มาหนึ่งใบเด้อจ้าพี่น้อง ของงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2567 นี้เด้อจ้าพี่น้อง ก็เลยเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเด้อจ้า คันผู้ใดแบบว่ามักคือกัน หรือว่าบ่ทันมีเลขที่จะไปซื้อลอตเตอรี่ก็เบิ่งเป็นแนวทางได้เด้อจ้า เป็นสลากกินแบ่งเด้อจ้า รัฐบาล ก็จะมาให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง ก็จะเป็น 697 407 เด้อจ้าพี่น้อง คันสองโตก็ลงท้ายด้วย 07 แต่คันสามโตก็เป็น 407 งวดนี้เด้อจ้าพี่น้อง เลข 7 ก็มาคือกันเด้อจ้า ไผมักเลขตัวใดก็สามารถนำไปซื้อลอตเตอรี่ลุ้นได้เด้อจ้า งวดวันที่ 1 ที่จะถึงนี้ สาวภูปอก็ได้มาแล้วเด้อจ้าพี่น้อง หนึ่งใบเด้อจ้า เอามาลุ้นกัน ถ้างวดนี้เข้า เฮาก็จะลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันอีกจักเทื่อเด้อจ้า นี่เด้อจ้าพี่น้อง โตสวยโตงามเลยเด้อจ้า ไผเห็นคลิปนี้ก็อาจจะมีบุญสัมพันธ์กันได้มาเห็นคลิปนี้เด้อจ้า คลิปนี้ก็เป็นแค่แนวทางเด้อจ้าพี่น้อง ได้เอามาให้พี่น้องเบิ่งได้ชมกันเป็นแนวทางเลขสวยๆ งามๆ คลิปนี้ก็บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าถ้าเฮาไปซื้อลอตเตอรี่ก็บ่เป็นหยังเนาะจ้าพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้องโชคดีทุกคนจ้าที่เห็นคลิปนี้ คลิปนี้เด้อจ้าก็เป็นแค่แนวทาง ให้พี่น้องได้เบิ่งได้แยงได้ชมกันเด้อจ้า บ่สนับสนุนการพนัน แต่ว่าถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ช่องวัยรุ่นสร้างตัวสาวภูปอเด้อจ้า อย่าลืมเด้อจ้าพี่น้อง 1 สิงหาคม 2567 เป็นมื้อเลขออกเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ช่องวัยรุ่นสร้างตัวสาวภูปอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า